อะเวโรมันต้องเป็นตัวเราเองที่เป็นอะเวโร คือไม่เป็นผู้ไม่มีเวรกับใคร อะเวโรตัวนี้นะ คนที่อยากมีสุขก็อะเวโรคือเราเป็นผู้ปลอดจากการจองเวร โดยคนอื่น <laughs> ไม่มุมมองไม่เหมือนกันนะ แล้วคนส่วนใหญ่เวลาเจริญเมตตานะอะเวโรอะเวโรคือเราปลอดจากการเบียดเบียนยุงไม่กัดด้วยประมาณนี้ อะเวโรคือเราเอง ไม่จองเวรใคร วิธีไม่จองเวรใครก็คือรู้ทันความโกรธ ต้นเหตุของการจองเวรคือโกรธ สังเกตคำว่า ไม่ได้เป็นผู้ไม่โกรธ แต่เป็นผู้ไม่จองเวร เพราะห้ามความโกรธไม่ได้ โกรธเกิดขึ้น แล้วก็รู้ทัน ไม่ขัดแย้งกับแนวทางปฏิบัติเนี่ยนะ เวลาเจริญเมตตาเนี่ยถ้าทำได้ถูกไม่ขัดแย้งกันเลย เป็นการเสริม ให้เกิดสติเร็วขึ้น แต่ถ้าอะเวโรในแง่ที่ว่าขอให้คนอื่นอย่าจองเวรกับเราขัดแย้งนะ ใช่ไหมขัดแย้งแล้วนะ เราทำเขาได้แต่เขาอย่าทำเรานะ <laughs> มันมันจะไปดียังไงใช่ไหม ขอให้ใครอย่ามาทำอะไรเรา โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย <laughs> ไม่ได้ ทำทำอย่างนั้นไม่ได้ มีแต่ว่าเราเองต้องพัฒนาตัวเองไม่จองเวรใคร โกรธเกิดขึ้นมาแล้วให้รู้ทันมานี้นะ กลายเป็นผู้มีสติไวอะเวโรกลายเป็นตัวหนุน ให้เราเกิดสติไว แล้วก็ ไม่ได้ห้ามว่าอย่าอย่าโกรธแต่โกรธแล้ว ด้วยความตั้งใจว่าจะไม่จองเวร มันก็เลย จะรู้ทันความโกรธ ไม่โกรธต่อ จะมีสติขึ้นมาแทรกทำให้โกรธดับไป